สมเด็จพระสังฆราชคือใคร สมเด็จพระสังฆราช คือ ผู้นำสูงสุดของคณะสงฆ์ไทย เปรียบได้กับประมุขของพระสงฆ์ทำหน้าที่ดูแลกิจการพระพุทธศาสนาในประเทศไทย หน้าที่หลักของสมเด็จพระสังฆราช หนึ่ง เป็นประธานในการแต่งตั้งพระสงฆ์ระดับสูง เช่น เจ้าคณะใหญ่ สอง ดูแลคณะสงฆ์ให้เป็นไปตามพระธรรมวินัย สาม ให้คำแนะนำรัฐบาลด้านกิจการศาสนา สี่ ประกอบพิธีทางศาสนาระดับชาติ แล้ว แต่งตั้งอย่างไร พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงแต่งตั้งสมเด็จพระสังฆราช จากพระราชาคณะชั้นสมเด็จ โดยคำแนะนำของนายกรัฐมนตรี ประวัติสมเด็จพระสังฆราชองค์แรกของไทย คือ สมเด็จพระวันรัตน์แห่งกรุงศรีอยุธยา ในสมัยพระเจ้าปราสาททอง พศสองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง ระบบ สมเด็จพระสังฆราช ถูกตั้งขึ้นเพื่อรวมอำนาจการปกครองคณะสงฆ์ให้เป็นระเบียบ องค์ปัจจุบันคือใคร สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณอมพรหมหาเถร ทรงเป็นสมเด็จพระสังฆราชองค์ที่ ยี่สิบ ได้รับการแต่งตั้งเมื่อ พศสองพันห้าร้อยหกสิบ ประจำวัดราชบพิธสถิตมหาสีมาราม กรุงเทพมหานคร เกร็ดความรู้น่าสนใจ พระสังฆราชองค์ก่อนหน้า เช่น สมเด็จพระญาณสังวร เคยดำรงตำแหน่งยาวนานถึง ยี่สิบสี่ ปี บางยุคมีการแยกฝ่ายธรรมยุตกับมหานิกาย แต่ปัจจุบันมีเพียงหนึ่งสมเด็จพระสังฆราชเท่านั้น คำศัพท์ควรรู้ คณะสงฆ์ คือ กลุ่มพระภิกษุในประเทศไทย ธรรมยุติกนิกาย คือ นิกายที่เน้นความเคร่งในพระวินัย ก่อตั้งโดย รัชกาลสี่ มหานิกาย คือ พระสงฆ์หมู่อื่นๆที่ไม่ใช่ธรรมยุต